ผมเคยไปปลูกผมที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับ ครั้งแรกที่ปลูกเราเลือกเทคนิค FUE ครับ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่มีอยู่กับผมได้ครับ ผมก็เลยหาข้อมูลแล้วก็มาเจอคุณหมอหมิงครับ แล้วก็เลยเลือกปลูกที่นี่ครับ สวัสดีครับ ผมไผ่ครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีครับ ปัจจุบันปลูกผมมาได้ สิบเอ็ด เดือนแล้วครับปลูกแบบ FUT ครับ เป็นการเอากราฟผมมาปลูกด้านหน้าครับ ปลูกผมด้านหน้าที่เว้าเป็นตัว M ครับ แล้วก็ปลูกคิ้วครับทั้งสองข้างเลยครับ จริงๆ การตัดสินใจก่อนก่อนหน้านี้ต้องเล่าย้อนไปก่อนครับ ผมเคยไปปลูกผมที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่มีอยู่กับผมได้ครับ ผมก็เลยหาข้อมูลแล้วก็มาเจอคุณหมอหมิงครับ แล้วก็เลยเลือกปลูกที่นี่ครับ คุณหมอหมิงผมเคยติดตามในเพจครับ แล้วผมก็หาข้อมูลในเว็บไซต์ครับ ก็เลยไปเจอคุณหมอครับ คือวันแรกที่มาปลูกที่นี่ครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราเป็นเคสเคสที่สองนี่คือการปลูกแก้ไขใช่ไหมครับ จากการไม่ประสบความสำเร็จครั้งแรก พอเรามาที่เนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมกับสิ่งที่เราจะปลูกแล้วด้วยทรัพยากรด้านหลังของคนเราครับ มันเออมันมีจำนวนจำกัดครับในการปลูก ดังนั้นเราก็จะตื่นเต้นครับ แต่เมื่อเราเข้าไปในห้องผ่าตัด เราเห็นคุณหมอ เห็นทีมงานใช่ไหมฮะ แล้วก็เห็นอุปกรณ์ เราก็รู้สึกเบาใจมากขึ้นครับ ครั้งแรกที่ปลูกก็คือเราเลือกเทคนิค FUE ครับ ซึ่งเป็นการใช้ปากกาปักระยางมาปลูกด้านหน้าครับ คือการตัดสินใจก็คือจากการหาข้อมูลแล้วก็ได้รับคำปรึกษาจากคุณหมอครับ คุณหมอบอกให้คำแนะนำว่า ถ้าเราปลูก FUE เนี่ย พอเราย้ายมาผมด้านหลังเราจะบางมากใช่ไหมครับ แล้วดังนั้นอ่ะพอเรามาปลูกด้านหน้า ด้านหลังเราบาง เราจะอาจจะต้องไปทำการสักดอสเพื่อปกปิดรอยบางอีกทีหนึ่งครับ ก็เลยเลือกแบบ FUT ซึ่งเป็นการตัดมาแล้วก็นำมาปลูกครับ ก็ยังมีกราฟผมเหลือ แล้วก็จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าครับ